ข้างในเขาบอกว่าเป็นถ้ำสีรุ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า ตอนนี้ วันนี้เราอยู่ที่ถ้ำหลวงแม่สาบนะคะ อยู่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็ใส่หมวก safety กันก่อนนะคะ เขาบอกว่าต้องถือไม้ไปด้วยว่าข้างในลื่นด้วยนะคะ
แต่มีค้างคาวด้วย
รอครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูถ้ำข้างในกัน
ครับไปลุยกัน
ไป
ไอ้พ่อยังมาอยู่
บรรยากาศข้างนอกก็ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว
ถ้ำครับเขาเรียกว่าถ้ำ
อ่ะ
ถ้ำสาบ
มาเร็วๆ
ถ้ำสายรุ้งครับ
ถ้ำหลวงสาบ ภาษาเวียดนามเรียกว่าหำนะคะ <laughs>
สายรุ้ง
ฮะ
อันนี้บริเวณหน้าถ้ำนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณหน้าถ้ำนะคะ เดี๋ยวเราใส่แมสเพื่อความปลอดภัยก่อนนะคะ <laughs>
ไป ให้พี่นำเลยครับ เดี๋ยว มันเทศแล้วเฮ้ยมึงเหรอ
อันนี้จุดเริ่มต้นนะคะ
มันจะมีที่ถ่ายรูปมีสองจุดสีรุ้ง สายรุ้ง
โอ้ยอย่างกับจักรวาลเลย
บริเวณโถงถ้ำก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่อึดอัดมาก เวลาเดินก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะ
บริเวณถ้ำก็ไม่ร้อนนะคะ
นี่แค่แค่นี้ได้ครับ
เดชเพิ่งเคยเข้าถ้ำครั้งแรกใช่ไหม ใช่ไหมลูก
เนี่ยครับ
อุ้ยข้างคาวเพียบเลยพี่เทศ
อืมค้างคาว
ไปไปรีบไปเถอะขี้ของเขา
ตรงนี้มีค้างคาวเพียบเลยนะคะ โถงนี้
ตรงนี้เป็น
ตรงนี้เขาจะเรียกว่าหินย้อยสีดำนะคะ
ครับ แต่ขวานี่ครับ
แอบฝาแล้วลูกน้ำมานี่
เฮ้ย น้ำ น้ำ
บริเวณภายในถ้ำก็ค่อนข้างจะลื่นนิดนึง เจ้าหน้าที่ก็เลยให้ถือไม้เข้าไปด้วยค่ะ
ไหน
ที่เพิ่งเคยเห็นค้างคาว
<laughs> วิน้ำย้อย
ไม่เคยเห็นมองไม่เห็น
เออเดี๋ยวนี่ไม้ไม้ไม้ตอกตรงนี้
โอ้ยนี่หินย้อยเต็มเลยอะ
ขึ้นไปบนเรื่องภูเขาตัวจริงไม่ได้น่ากลัว
อะไรนะลูก นี่หินงอกหินย้อย
ไม่ได้น่ากลัว
ในถ้ำนี้เขาก็จะมีหินงอกหินย้อยตามธรรมชาติสวยมากๆเลยค่ะ
นี่ข้างในก็ค่อนข้างลื่นนิดนึงนะคะ
ไม่ได้น่ากลัวเลย
จุดนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์ใช่ไหมคะพี่ เขาเรียกว่าอะไรคะตรงนี้
ตรงนี้อ่ะ
ใช่
ตรงนี้ก็เรียกว่าสายรุ้งครับ
จุดไฮไลท์ครับ นี่ครับ ดูใส่รุ้ง มาจากธรรมชาตินะ ไม่ใช่เอาสีมาทา
มันเกิดจากอะไรอะพี่
เกิดจาก แคลเซียม
เสี้ยม
อ๋อ กี่ปีแล้วคะถ้ำ
ตอนนี้ต้องมันหลายล้านปีครับ
อืม ธรรมชาติมากๆเลย
เมื่อก่อนอาจจะมีไดโนเสาร์อยู่ก็ได้นะ
โอ้ สวยมาก
อาจจะมีฟอสซิลไดโนเสาร์ก็ได้
ครับ นี่ครับถ้ำสายรุ้งครับ ที่อำเภอสะเมิงเชียงใหม่ครับ หรือเรียกเต็มว่าถ้ำอะไรนะสาบ
ถ้ำหลวงแม่สาบจ้า
นะครับ อันซีนไหม
ดู มันโคตร unseen เชียงใหม่อ่ะ
ดูนี่
ดู นี่ยังเป็นโถงแรกนะคะ เดี๋ยวมันจะมีไปอีก
ไปเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อ
บริเวณนี้เหมือน เหมือนจักรวาลเลย เดี๋ยวไปตามไปดูกันต่อนะคะ ก็เป็นจุดไฮไลท์นะคะ
ข้างข่าวมันก็ทำหนูบินได้
เพื่อนๆดูสิ
โอเค
เขาจะเป็นสีรุ้งเลย คุณลุงเขาบอกว่าเกิดจากแคลเซียมนะคะ
ล้านปี
ที่มาเป็นล้านล้านปีเลยนะคะ
เปิดไฟก่อน
อย่างกับจักรวาลเลยอะตัวเอง
ไม่ไม่จะเปิดเอง
เออแต่พ่อเปิดเองไม่ได้ เออ โอเคยังพ่อยัง นี่เลยครับนี่ครับนี่นี่นี่หัวอะไรครับนี่เห็นไหมจะมีหยดน้ำอยู่เราห้ามไปโดนนะ ถ้าไปโดนมันมันจะมันจะไม่เจริญเติบโต
ใช่ เนี่ยน้องกำลังเป็นหินงอกหินย้อยที่สวยงามนะคะ
ใส่ลุงเห็นไหมใส่ลุง
สวยมาก เหมือนยังกับอยู่ในดาวอังคารเลย อันนี้ก็เป็นธรรมดานะคะ ที่ในถ้ำมันก็จะมีแมงมุมมีแมลงนะคะ
ดูนี่นี่ อย่าไปจับนะกุ้งแมงมุมตัวเล็กตัวน้อยนี่เพียบเลยนี่เพียบเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้นี่แมงมุมเพียบเลย
แล้วก็ต้องระวังด้วย
ฮะ อ๋อจิ้งหรีดน้อย
ข้างบนก็จะมีหินงอกหินย้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ
ฮะ
อุโมงค์หัวช้างน้อยชนกันนะคะ นี่ กล้องมันจะมืดนิดหนึ่งตรงนั้นมันไม่มีไฟ
ไป โอ้โอ้กุ้งมาดูอะไรนี่
อืม หลุมดำ
นี่เป็นกล่องกล่องนี่
อุ้ย มันเหมือนหลุมดำเลยวินเทจดูสิ
เสร็จแล้ว
โอ้ย อุ้ยเดี๋ยวดูนี่
อืม อุ้ยมีตรงนี้มีหลุมด้วยวินเทจ
ถ้านอนแรกหินในหินเนี่ยมันแหลม
เออนอนแรกนอนแรกนอนแรกอันนี้เหมือนนอนแรก
เออว่ะ
นอนแรกนอนแรก
<laughs> เหมือนนอนแรดเลย มันได้คาบอะไรคาบค้างคาว อืม
ทั้งเขาอยู่ที่นู่น
ตรงนี้มันเหมือนน่าจะเป็นแอ่งน้ำป่ะพี่
ไหนเนี่ย
ค่ะ
นี่มันก่อนมันทำ
ใช่
อ่ะโอ้
นี่แมงมุมเนี่ยนอนเรียนจับ
ฮะ
มีตัว
โอ้
ไหนไหนไหน
เนี่ย
เฮ้ย
เห็น
เฮ้ยพี่อย่า
ตัว
ไหมครับ
ไปจับ
มีแมงมุมอันนี้อันตรายนะคะนี่
ครับ ห้ามจับตัวเด็ดจับ
ในรอยมาก
Don't touch นะคะ Don't trust
ที่ออก มีถ้ำก็มี
หินย้อยรูปหัวใจนะคะ นี่ดูสิคะ โอ้กว่าเขาจะโตมาได้ขนาดนี้คงใช้เวลานานมาก
ครับแล้วก็ออกมาแล้วครับออกมาจากถ้ำสีรุ้งหรือถ้ำหลวงแม่สาบครับนี่คือทางออกทางเข้าสวยไม่ผิดหวังนะครับนี่ครับเจ้าหน้าที่
นี่พี่ค่ะ
ที่ต้องขอบคุณคุณพี่มากครับที่เขาพาไป
ค่ะ มีเราแค่สามคนเองตอนนี้ <laughs>
มา มามาเปิดเลิกเช้าเลยครับ
ใช่ วันนี้มาในวันฝนตกนิดนึงนะคะ
ใครผ่านมาแถวสะเมิงลองแวะมาดูครับไม่ผิดหวังสวยจริงๆครับ
ใช่ อันซีนมาก
แล้วก็เดินเข้าไปไม่ลึกด้วยร้อยประมาณร้อยห้าสิบเมตร
ๆ ไม่อึดอัดด้วยเนาะที่นี่
ไปกลับก็ครึ่งใช่ไปกลับครึ่งชั่วโมง
อืม
หินย่อหินย้อยสีรุ้งอะไรสวยมากครับผม ค้างคาวเยอะด้วย
ใช่ ก่อนจบก็อะไรเพจ
ขอลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
<laughs>
ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย
บุยบุย